ค่ะขออนุญาตนะคะเป็นตัวชี้วัดที่หกนะคะเกี่ยวกับระดับความสำเร็จของการดำเนินการมาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยนะคะในหน่วยงานภาครัฐนะคะอันนี้เป็นตัวชี้วัดเดิมนะคะโดยที่เกณฑ์การประเมินค่าเป้าหมายที่ห้าคะแนนนะคะจะเป็นการที่สามารถดำเนินการตามประเด็นการประเมินได้ เก้าถึงสิบ ประเด็นนะคะ โดยอันนี้จะขออนุญาตเป็นการ มีการปรับปรุงสไลด์นะคะที่นำเสนอณตอนนี้นะคะ ทาง ทีมกพรนะคะได้มีการปรับนะคะสไลด์เป็นประเด็นการประเมินสิบประเด็นให้ท่านดูด้านขวามือของหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดนี้นะคะจะมีการรายงานผ่านระบบ เค อาร์ เอส เท่านั้นนะคะไม่ต้องรายงานไปยังกรมควบคุมมลพิษนะคะโดยสามารถศึกษาแนวทางนะคะตัวมาตรการลดนะคะและคัดแยกขยะมูลฝอยนะคะได้ ตามเอกสารรายงานนะคะแล้วก็ สามารถ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับการแนบเอกสารหลักฐานใดบ้างด้วยนะคะอันนี้ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นนะคะจากสไลด์นี้นะคะ
โอเค ก็ตรงนี้นะคะ เราก็มีท่านอาจารย์ที่รับผิดชอบตัวชี้วัดนะคะ ท่านอาจารย์ธัญนันท์แก้วเกิดนะคะ อยู่ในห้องประชุมซูมนี้ด้วยนะคะ ก็เรียนเชิญอาจารย์ธัญนันท์นะคะ ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จุดที่จะต้องเน้นในการดำเนินการในปีนี้ค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ อาจารย์ธัญนันท์อยู่ไหมคะ รบกวนน้องๆช่วยสปอตไลท์ให้ด้วยนะจ๊ะ
อยู่ท้ายๆเลยอะ
ฮัลโหลเปิดไมค์ให้พี่ด้วยเอาโอเค พอดีว่าไม่ได้เปิดให้พี่เนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เอ่อในส่วนของ ตัวชี้วัดเรื่องการลดและการคัดแยกขยะเนี่ยมันเราทำมานานละแล้วก็คิดว่าท่านท่านผู้รับผิดชอบเดิมๆเนี่ยคงจะรู้แล้วก็เข้าใจอยู่แล้วว่า ว่าในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมเนี้ยกระทรวงศึกษาธิการเองก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เราต้องดำเนินการตามมติของครม.นะคะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีการกำหนดประเด็นในการในแต่ละปีก็จะมีการกำหนดบางปีก็สิบข้อบางปีก็สิบเอ็ดข้อนะคะซึ่งปีนี้เรามี เอ่อทั้งหมดสิบข้อที่เราจะต้องรายงานเอ่อปัจจุบันเนี่ยเราต้องรายงานเข้ามาที่ เค อาร์ เอส แต่ ที่เปิดแล้วค่ะ ได้ยินได้ยินไหมพี่แนท
ได้ได้ยินชัดเจนค่ะพี่วาว
อ๋อพอดีพอดีมีน้องพี่เขาทวงว่าพี่ไม่ได้เปิดใหม่ โอเคทีนี้
ได้ยินชัดเจนตลอดเลยค่ะพี่
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของตรงเนี้ยค่ะ เราเรากำลังมองว่าเดิมเราต้องรายงาน เราเราทราบว่าทุกท่านเป็นภาระในการรายงาน เราก็ได้มีการพูดคุยกับทางกรมควบคุมมลพิษนะคะว่าเอ่อแต่ละปีเนี่ยการรายงานจะเป็นอย่างไร ซึ่งปีนี้เราก็ได้รอนโยบายจากเขาอะนะคะว่าตกลงเราจะต้องรายงานเข้าไปสู่ระบบไหม ซึ่งล่าสุดก็คือเขาแจ้งว่าให้รายงานเฉพาะในส่วนของหน่วยงานเท่านั้น ยังไม่ต้องรายงานเข้าไปในที่กรมควบคุมมลพิษ ซึ่งจะมีการรายงานเฉพาะในส่วนส่วนด้านนี้นะคะ แต่ทราบว่าต้องมีการรายงานไปสู่จังหวัดต่างๆ จังหวัดเนี่ยก็จะมีการส่งนโยบายไปที่ผู้ว่า ซึ่งทางโรงเรียนเองก็เป็นหน่วยงานภายใต้ผู้ว่าก็อาจจะต้องมีการเอ่อต้องรายงานเข้าไปตรงนั้น ซึ่งเราก็รอเอกสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเกณฑ์ที่เราบอกเนี่ยเรามีทั้งหมดห้าเกณฑ์ถูกไหมคะ เรามีหนึ่งคุณทำได้ข้อหนึ่งหรือข้อสองคุณได้หนึ่งคะแนน คุณสามหรือสี่สี่ข้อได้สองคะแนน เอ่อถ้าจะได้สามคะแนนก็คือทำได้หกข้อ ถ้าสี่คะแนนได้แปดข้อ แล้วก็ห้าคะแนนก็คือทำได้เก้าถึงสิบเพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินกิจกรรมเนี่ยเรามองว่าไม่ได้เป็นเรื่องยาก เพราะว่าท่านสามารถที่จะเก็บข้อมูลหรือถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในระบบได้เลย ทีนี้ข้อควรระวังเรื่องหนึ่งก็คือเดิมที่ผ่านมาเนี่ยในปีหกสองเราได้สิบคะแนนเต็ม ปีหกสามเราได้ เก้าจุดเจ็ดห้า และปีที่สี่ก็คือปีหกสี่เนี่ยเราได้สิบคะแนน ทำไมเราถึงได้คะแนนเอ่อไม่เต็มในข้อในปีหกสาม อาจจะเป็นว่าเราเจอภาวะวิกฤตโควิดในปีนั้น เลยทำให้ไม่สามารถรายงานได้ครบถ้วนตามจำนวน เลยทำให้สพฐเองก็มีคะแนนตกลงไปเหมือนกันนะคะ คะแนนตรงนี้เนี่ยเราเราใช้ทั้งสพฐด้วยแล้วก็ในเขตของพื้นที่ด้วยนะคะ ในปีนี้เองเนี่ยสพฐในส่วนกลางเราก็มีการเก็บ ขยะเหมือนพวกท่านเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้มีการเก็บข้อมูลแล้วก็รายงานไปที่กรมควบคุมมลพิษ ซึ่ง จากกิจกรรมเนี่ยเรามีทั้งหมดสิบประเด็น เราลองมาทำความเข้าใจนะคะว่าในสิบประเด็นเนี่ยแปด แปดเรื่องเราจะดูที่รูปภาพแล้วก็ดูเอกสาร อีกสองเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องของการดูแผนปฏิบัติการ แล้วก็ดูช่องช่องทางของการเผยแพร่ ข้อมูลของท่าน เพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งเนี่ยเวลาที่ท่านเก็บข้อมูลก็คือ เราจะดูว่าท่านมีแผนไหม ถ้ามีแผนก็คืออัพแผนขึ้นมาว่าถ้ามีแผนในการดำเนินการอย่างไร ข้อที่สองก็คือเรื่องการคัดแยกขยะ ตรงนี้เราดูที่รูปภาพหรือเอกสาร ท่านมีการคัดแยก มีการจดจำนวนอย่างไร มีการแยกขยะได้ถูกประเภทไหมนะคะ เพราะฉะนั้นขยะที่เราเก็บเนี่ยเราเก็บในสี่ส่วนด้วยกัน ก็คือขยะมูลฝอยปกติ ที่เราจะต้องไปกำจัดมัน เรื่องถุงพลาสติก เรื่องของแก้วพลาสติก แล้วก็เรื่องโฟม เพราะฉะนั้นเราเก็บในเรื่องของเอ่ออย่างที่เราบอกค่ะ เราแบ่งขยะออกเป็นสี่ส่วน ดังนั้นในเมื่อเราเก็บแล้วเนี่ย เราก็ดำเนินกิจกรรมตามที่เขาได้แจ้งไว้ ถ้าให้นับจำนวนก็นับ ถ้าให้เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ ให้ชั่งกิโลก็ชั่งกิโล แล้วก็ถ่ายรูปหรือเก็บข้อมูล แล้วรายงานเข้ามาตามระบบ อีกข้อหนึ่งที่อยากเอ่อขอให้พวกพวกทางผู้รับผิดชอบนะคะเอ่อดูนิดนึงคือว่าเวลาเราอัพข้อมูลเข้ามา เขาให้อัพเป็นรูปภาพก็อัพเป็นรูปภาพนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีข้อมูลเป็นเล่มแล้วก็โยนเข้ามาทั้งเล่มเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยในเรื่องของการดำเนินกิจกรรม ถ้าท่านทำแค่แค่ส่วนเดียวก็คือมีรูปภาพมีแผนงานมาให้เราเนี่ยท่านก็ได้คะแนนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องส่งเข้าเอกสารเข้ามาทั้งเล่มจะหนักหนักข้อมูลไปนะคะ ในส่วนที่สามก็คือในเรื่องของ มีป้าย ป้ายแสดงกิจกรรมต่างๆ หรือป้ายบอกบอกประเภทต่างๆเนี่ยท่านถ่ายภาพเข้ามาท่านก็ได้คะแนนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้ท่านก็ได้สามคะแนนแล้ว ในข้อที่สี่ในเรื่องของการรณรงค์ ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ได้แจ้งนะคะว่าเราจะไปดูช่องทางของท่านว่าท่านเผยแพร่อย่างไร เช่น ท่านทำในเว็บไซต์ของเขตพื้นที่ท่านก็แคปเอ่อคอปหน้าจอมา แล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มในในงานของ เค อาร์ เอส ท่านก็ได้คะแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านจะได้แล้วสองคะแนนนะคะพอในเรื่องข้อห้า มีจุดเก็บไหม เรื่องของจุดเก็บขยะอันตรายดูว่าเหมาะสมหรือไม่ควรจะเก็บที่ไหน ตรงนี้ก็คือเราดูที่รูปภาพเช่นเดียวกัน ส่วนในข้อที่หกก็คือมีกิจกรรมที่จะให้ความรู้ในการคัดแยกขยะหรือไม่ ตรงนี้ก็จะมีการรณรงค์การอบรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขตพื้นที่สะดวกในการที่จะดำเนินการ ท่านก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับมานะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือในเรื่องของการให้เจ้าหน้าที่มามีส่วนร่วมเอาขยะไปใช้ประโยชน์ เช่นเอาไปทำปุ๋ยหมักหรือจะเอาไปเอ่อทำธนาคารขยะหรือทำผ้าป่าอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ถ่ายรูปส่งกลับเข้ามานะคะ ส่วนข้อแปดมีกิจกรรมในเรื่องการส่งเสริมการใช้ หรือการลดใช้นะคะ ว่าเราจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเราเปลี่ยนเป็นกิจกรรมอะไร ท่านก็ถ่ายภาพเข้ามา ซึ่งตรงนี้เราเคยเอ่อเข้าไปดูในหลายๆเขตพื้นที่ก็มีการรณรงค์ซึ่งเรามองว่าเออเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เอ่อเราลดขยะด้วยแล้วเราก็ช่วยกันรณรงค์ในการลดทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ซ้ำได้บ่อยๆ อีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการกิจกรรมในเรื่องของการใช้แก้วน้ำพลาสติก นะคะ เรามองว่าถ้าเป็นแก้วน้ำเนี่ยเออ เราคุยกับทางกรมควบคุม เขาบอกว่าพลาสติกไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นขยะที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่เราสามารถนำมาใช้ได้ เช่น เวลาเราไปซื้อแก้วซื้อกาแฟแล้วเราไม่ได้เอาแก้วของเราไป แก้วน้ำนั้นๆเนี่ยเราเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอากลับมาใช้หรือ เรามีแก้วส่วนตัวไปไปใช้ ซึ่งตอนนี้เราเข้าใจว่าในในหลายๆเอ่อเขาเรียกอะไรหลายๆร้านเนี่ยเขายังไม่เปิดรับแก้วส่วนตัว เราก็ยินดีว่าท่านจะสามารถใช้แก้วแก้วของร้านได้ แต่ก็ควรที่จะนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ และสุดท้ายก็คือเราไม่ใช้กล่องโฟม ตอนนี้เรามีการรณรงค์อยู่แล้วว่าเอ่อกล่องอาหารต่างๆที่ที่จะต้องใช้เนี่ย ถ้าไม่ใช้โฟมจะเป็นกล่องของส่วนตัวหรือจะเป็นกล่องกระดาษได้ไหม ถ้าเอ่อ เข้าที่เข้าใจนะคะ แล้วก็ได้คุยกับทางกรมควบคุมเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าหน่วยงานไหนมีกล่องโฟมในหน่วยงาน ตรงนั้นเขาตัดคะแนนเลย ถ้าเขาเดินมาเจอแล้วเขาตัดเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาตัดคะแนน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เราดำเนินกิจกรรมในสิบข้อเนี่ย ถ้าเราทำแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในระบบ ท่านได้คะแนนเต็มอยู่แล้ว แต่ข้อที่เราจะจะหลุดกันก็คือในเรื่องของการมีกล่องโฟมเข้ามาในหน่วยงานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราหวังว่า เอ่อสิบข้อที่ท่านทำที่ทำเป็นเป็นกิจกรรมอยู่แล้วเนี่ย เมื่อทำแล้วก็ถ่ายภาพเข้ามา ท่านก็จะสามารถได้สิบคะแนนเต็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าพวกเราคงจะช่วยการดำเนินกิจกรรมให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการลดการใช้ขยะให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นนะคะงวดนี้เราไม่ต้องส่งไปที่ กรมควบคุมมลพิษ เราส่งเข้ามาที่ เค อาร์ เอส อย่างเดียว แล้วก็ถ้าใครที่สนใจหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะได้เอ่อองค์ความรู้หรือสื่อต่างๆเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ แล้วก็ในลิงก์ที่เราได้แจ้งให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ธัญนันท์นะคะ ของกพลเองเนี่ยในปีที่ผ่านมานะคะก็ยอมรับเลยว่าขยะเยอะขึ้นนะคะเพราะว่า ก็ ซื้อข้าวมากินกันบนห้องนะคะเพราะเราก็กังวลเหมือนกันคราวนี้ อาจจะถามพี่เหว่าเพิ่มเติมนิดนึงพวกหน้ากากอนามัยหรือ เอ ที เค ที่เรา แหย่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เป็นขยะแบบไหนคะพี่เหว่า
อ๋อ อะไรที่เราคิดว่าเป็นอันตรายเนาะ เราคิดว่ามันเป็นอันตราย เพราะเรามองว่ามันอาจจะเป็นการสุ่มเสี่ยงในการที่เราจะไปกระจายเชื้อโรค ซึ่งเราคิดว่าเราอ่ะปลอดภัยแหละ แต่คนที่มาเก็บขยะของเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าปลอดภัยหรือไม่ เพราะฉะนั้นฝากพวกเราว่าในส่วนของการจัดการขยะเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือเอ่อในเรื่องของการเอ่อเขาเรียกอะไรตัวตัวตรวจ
เขาถามว่า
เอ่อ เอ ที เค ของพวกเราเนี่ยควรจะมีการแบ่งนะคะ แบ่งแบ่ง แยกแยกขยะไปนะคะ แล้วเมื่อแยกขยะเสร็จแล้วเนี่ยฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดเสร็จแล้วก็ติดป้ายให้ด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยถุงเราอาจจะไม่ได้มีถุงแดงเหมือนกับทุกๆบ้านนะนะคะ เราอาจจะมีการใช้ถุงธรรมดานี่แหละ แต่ว่าทำสองชั้น ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ติดป้ายให้นิดนึงว่าอันนี้เป็นขยะประเภทไหน เพื่อให้คนที่เขาจะมาเก็บขยะของเราเนี่ยต่อต่อไปเนี่ยเขาจะเกิดความสบายใจแล้วก็เกิดความปลอดภัยด้วย ตอนนี้น่ะในเรื่องของ เอ่อตัวไวรัสตัวนี้เรามองว่ามันมันไม่ได้รุนแรงเหมือนเหมือนเมื่อที่ผ่านมา แต่เราก็ไม่อยากให้เกิด การส่งต่อในเรื่องของความไม่ปลอดภัยไปสู่คนอื่นนะคะ ยังไงเราคงต้องช่วยกันนะคะน้องแนท ค่ะ
พี่หว่าวคะอีกคำถามหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนี้กล่องข้าวเนี่ยก็จะมีหลายแบบเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่ามีกล่องชานอ้อยกล่องอะไรใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแบบเป็นพลาสติกใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มัน
อืม
นึกออกไหมแบบว่าเราจะจัดจัดเขาเป็นประเภทไหนแบบว่า
ค่ะ อ่ะ
เราจะ
โอเค เอ่อพี่คุยกับทางกรมควบคุมมลพิษเอ่ยแล้วก็ทางเรื่องของสภาอุตสาหกรรม เอ่อพลาสติกที่เราจับแล้วมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อ่าถ้าเราเคยหยิบหยิบพลาสติกนะคะ ถ้าจับแล้วมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันคือขยะเออโทษค่ะ มันคือพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวหรือ single use มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์หรือเอาไปหลอมใหม่ได้ ตรงเนี้ย เราถ้าเราสามารถเลือกได้เอ่อแก้วน้ำที่มันแข็งแข็งเป็นพลาสติกแข็งแข็งยังยังสามารถเอาไปใช้ได้ หรือพลาสติกใด ๆ ก็แล้วแต่ที่มันสามารถดึงได้ยืดได้ ตรงนั้นเขาเขาแจ้งว่าจะสามารถที่จะเอาไปหลอมแล้วเอากลับมาใช้ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกใช้อะค่ะ เราก็คงจะต้อง ดูนิดนึงว่าไอ้พลาสติกที่เราใช้เนี่ยมันเป็นประเภทไหน ถ้าเราเอ่ออย่างอย่างพวกพี่อย่างที่ในสำนักนะคะที่สำนักพัฒนานวัตกรรมเนี่ยเราก็เราก็เหมือนกันก็คือเราก็ซื้อแก้วน้ำเหมือนกัน เราก็ซื้อกล่องอาหารเหมือนกัน แต่เวลาที่เราใช้เนี่ยใช้เสร็จแล้วเราจะแยกประเภทด้วย เช่นฝาไปเรื่องนึงหลอดไปที่นึงแก้วน้ำไปที่นึงกล่องอาหารไปที่นึง อาหารเรามีการเทถูกไหมคะเราล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็แยกเก็บ แก้วน้ำก็เหมือนกัน เสร็จแล้วเมื่อเมื่อได้จำนวนหนึ่งเราก็จะให้ทางแม่บ้านเนี่ยเขาเอาไปจำหน่าย เพราะฉะนั้นถามว่าในสิ่งตรงเนี้ยเราเองสามารถช่วยกันได้ แทนที่เรามีกล่องอาหารปุ๊บเราก็ทิ้งทั้งกล่องลงไปเลยทำไมเราไม่แยกอาหาร เพราะว่าในส่วนของเวลาเราเอ่อเขาเรียกอะไรคะนับจำนวนหรือเอ่อชั่งน้ำหนักเนี่ย ถ้าอาหารมันไปอยู่กับกับกล่องเนี่ย เวลาเราชั่งน้ำหนักจำนวนน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีการเขาเรียกคะดับจัดการก่อนที่เราจะทิ้งอะค่ะ เพื่อที่เราจะช่วยโลกด้วยเนาะ ค่ะ มีอีกไหมคะ
ค่ะชัดเจนค่ะขอบพระคุณท่าน
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะเดี๋ยวถ้ามีจะได้นำนำเรียนนะคะก็เบื้องต้นขอบคุณพี่หว่าวอาจารย์ธัญนันท์แก้วเกิดนะคะก็ตัวชี้วัดเนี่ยถือว่าเป็นตัวชี้วัดที่นอกจากตอบตอบในเรื่องขององค์กรแล้วเนี่ยยังเหมือนปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยพฤติกรรมในการใช้
ค่ะ
ประจำวันของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยพอเราทำตัวชี้วัดไปทำตัวชี้วัดมามันเริ่มที่จะซึมซับเข้าสู่พฤติกรรมของเรามากขึ้นแล้วนะคะก็ยังเป็นตัวชี้วัดที่คงเดิมนะคะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ธัญนันท์ก็ได้ได้เน้นแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยเราน่าจะเก็บหลักฐานยังไงได้บ้างเพื่อที่จะให้บรรลุการดำเนินการได้ในระดับห้าแต้มนะคะ